สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตดูอาการหน้าอกเพียงแค่ 1 วันนะคะ เป็นการ up size เป็น 400 ซีซีเลย อันนี้คุณมิ้งนะคะ เป็นลูกค้าเก่าของเราเสริมรอบแรกคือปีที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เสริมเป็นกี่ซีซีคะ
รอบแรกทำไป325ค่ะทำ
325 เนาะ
ใช่ค่ะ
คือรอบแรกคุณมิ้งต้องบอกก่อนว่าคือไม่มีเนื้อเลย
ใช่
เป็นผู้หญิงตัวเล็กมากแล้วก็ตัวผอมมากคือไม่มีเนื้อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือ 325 ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังที่แบบพอดีแล้ว คือแบบก็สวยแล้ว แต่เราอยากที่จะแบบให้ใหญ่กว่าเดิมเนาะ
ใช่
ก็ปีหนึ่งก็คือมา up size นะคะ ก็เป็น 400 ซีซี เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
ค่ะ
ก็คือ up size จะไม่เจ็บเลยเนาะ
อยากให้ดูมุมด้าน่ข้าง
ใช
ก็คือ
นี่ตอนนี้คือรัดผ้าอยู่ก็คือยังจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ
ค่ะเพิ่งทำได้วันเดียว
เจ็บไหมคะตอนทำ
<laughs> ไม่เจ็บเลยค่ะ
รู้สึกตัวไหมคะ
ตอนทำไม่รู้สึกค่ะ
อ๋อ หลับสบายเลยเนาะ
พอตื่น ใช่ตื่นขึ้นมาก็กลางทางและอ้าวมาได้ไง <laughs> ไม่เจ็บเลยค่ะ
อันนี้ก็คือของเราเป็นเทคนิคยาสลบจะไม่ได้ รู้สึกตัวอะไรขณะที่ทำนะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิด up size ไปแล้วอย่างเงี้ย คือเราทำแล้วแล้วเรามา up size อ่ะจะไม่เจ็บเท่าเดิม
อืมใช่ค่ะ
คือเรามีโพรงมีอะไรอยู่แล้วเนาะ ก็ up ไป ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ คุณมิงก็คือทำที่เราไม่มีปัญหาเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ถือโอกาสมา up size ได้เพียง 1 วันเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
คือเดินเองอะไรมาเองเลย
ก็คือดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่
สวยมาก
ไม่เจ็บเลย
เดี๋ยวใส่เสื้อผ้ารอหาใส่เสื้อผ้าคือดีมากเลย
ก็คือเอฟชุดมาแล้วเป็นกอง
มีชุดรอเลย
ได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็ฝากสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะ up size แล้วกลัวว่าจะต้องเจ็บกว่าเดิมแน่เลย จะต้องพักฟื้นเหมือนเดิมแน่เลย คือไม่ได้อย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าถ้า up size ไปแล้วเนี้ย เราจะไม่เจ็บเท่าเดิม ถ้าเกิดว่าอยากจะสนใจมา up size สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอหรือทักมาสอบถามทางเพจได้นะคะ พัสมนยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ก็ให้คุณมิงพักผ่อนเนาะ แล้วก็เราจะติดตามอาการตลอด เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณมิงด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ